สวัสดีครับพวกผมนะครับเช่นเคยนะครับทางช่องสบายสบายสไตล์ฮาร์ดอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาพร้อมกับ Nissan Leaf นะครับผมตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าราคาจากอยู่ที่ 1,990,000 บาทนะครับ มาเจอคลิปนี้นะครับราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นไฟฟ้า EV 100% นะครับผมชาร์จครั้งหนึ่งนะครับวิ่งได้อยู่ที่316 กิโลเมตรนะครับผมแต่ก็ขึ้นกับการขับขี่ของลูกค้าแต่ละคนนะครับผมโปรโมชั่นนี้นะครับ สงวนรถแค่5คันเท่านั้นนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับเข็มไมล์ยังไม่วิ่งเลยนะครับผมไม่ใช่รถมือสองนะครับเดี๋ยวยังไงผมพาดูตัวรถใกล้ๆครับผม ไปเลยครับ Nissan Leaf นะครับจะมีสีขาว two-tone ดำสีเดียวนะครับผม กระจกก็จะเป็นสีดำนะครับ match กับหลังคานะครับผม เดี๋ยวดูภายนอกก่อนนะครับผมว่าสวยขนาดไหน นะครับ นี่ครับ แม็กมาพร้อมแม็ก17นะครับ 215/50 R17 นะครับผม เป็น แม็กของ Nissan Leaf นี่ผมบอกได้เลยโดดเด่นนะครับผม ดูหรูหราเลยทีเดียวครับดูครับข้างหลังจะสวยงามมากครับ พร้อมโลโก้ Nissan Leaf นะครับ นี่ครับสวยงามมากๆนะครับผม มองมุมไหนก็หล่อครับ พร้อมราคาโดนมากๆครับผม นี่ครับ สวยมากครับผม ตัวนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยนะครับจะมีรุ่นเดียวนะครับ Nissan Leaf นะครับผม เดี๋ยวผมพาดูภายในครับ นี่ครับ เบาะมาพร้อมเบาะหนังนะครับ ภายในทำออกมาผมบอกได้เลยว่ารถไฟฟ้าจริงๆครับตัวนี้ เป็นรถที่ เข้ามาในกระแสช่วงนี้แรงมากๆนะครับผมไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับ ครับ ให้ดูใกล้ๆครับผม นี่ครับเครื่องเล่นนะครับผม ดูครับ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูเบาะหลังครับผม เบาะหลังผมบอกได้เลยว่ากว้างนั่งสบายมากครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นรถ test drive นะครับสามารถมา test drive ได้นะครับผมสนใจ test drive ก็ติดต่อเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ มาดูข้างหลังครับผม นี่ครับผม กว้างลึกนะครับผมบรรจุของได้เยอะนะครับ นี่ครับลงไปลึกได้อีกนะครับ พร้อมมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ ดูหล่อเหลาเอาการมากนะครับ Nissan รุ่นนี้ กำลังมาแรงมากๆครับในช่วงนี้ เดี๋ยวยังไงไปชมโปรโมชั่นดีกว่าครับผม เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ผมพาชม Nissan Leaf รุ่นนี้แล้วนะครับผมถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยกระแสมาแรงมากๆและที่สำคัญนะครับย้ำนะครับ5คันเท่านั้นนะครับที่จะได้ราคา 959,000 บาทนะครับผมตอนนี้ดาว 25% ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.09 นะครับผมบอกได้เลยว่าน่าใช้มากๆครับจากราคา 1,990,000 บาทนะครับตอนนี้นะครับรถนะครับเหลืออยู่ที่ 959,000 บาทฟังไม่ผิดนะครับผมเป็นรถป้ายแดงนะครับผมเป็นรถป้ายแดงไม่ใช่รถมือสองนะครับให้ท่านได้พอใจกับราคานี้นะครับผมและตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับมาแรงมากกระแส รถไฟฟ้านะครับผมยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อมาดู EP หน้าว่าผมจะพารีวิวหรือพาชมรถ Nissan รุ่นไหนนะครับหรือว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ได้นะครับผมคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ